สวัสดีค่ะ ใครได้ยินเขาเขาพูดนามสกุลเราบ้างว่ายังไง เขาบอกจากบ้านกอกใช่ไหม งั้นไปแล้ว จากบ้านกอกนะคะเพราะว่าต้นตระกูลเนี่ย เป็น คนไทยรามัญนะคะ อยู่ตำบลบ้านกอกแล้วก็มีแตกสาขากันไปอยู่ตำบลเจ็ดริ้วนะคะอยู่ตำบลบ้านแพ้วนะคะก็เลยเป็นที่มาว่านามสกุลจากบ้านกอก ก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวต่อพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลท่าจีนนะคะ จอมขวัญนี่ก็เป็นสสมาเกือบครบสมัยสี่ปีแล้วนะคะ ก็ไปทำหน้าที่สส ในสภา ประชุมสภา มีหน้าที่พิจารณาออกกฎหมายนะคะแล้วก็ทำหน้าที่กรรมาธิการแล้วนอกจากนั้นน่ะก็ ยังนำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปหารือต่อท่านประธานสภา เช่น โครงการขุดลอกคลองสุนัขขอนคลองนี้เลยนะคะเป็นคลองที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำแม่กลองกับแม่น้ำท่าจีน แล้วก็ น้ำทุกสายจากคลองดำเนินก็จะไหลลงสู่คลองสุนัขขอนที่เทศบาลท่าจีนนี่ท่านนายกปูก็ได้ประสานหลายเรื่องนะคะอย่างเรื่องล่าสุดนี่ก็คือ เรื่องขอให้ยกเลิก มติครม.เกี่ยวกับการใช้พื้นที่ป่าชายเลนนะคะวันนี้ก็จะมี มาพูดในเรื่องของนโยบายว่าทำไม จะถ่ายรูปเหรอคะ ว่าทำไมจะต้องเลือกจอมขวัญเป็นสส ทำไมจะต้องเลือกพรรคพลังประชารัฐทำไมจะต้องเลือกพรรคสุริวงศ์ เราก็ได้นำเสนอนโยบายต่อพี่น้องประชาชนไป ให้ทราบเบื้องต้นแล้วนะคะซึ่งในวันนี้ก็คงพูดไม่หมดนะคะส่วนท่านที่ข้องใจว่าอ้าวแล้วโครงการพัฒนาสร้างถนนสร้างสะพานหรืออะไรอันนั้นเป็นในรายละเอียดเป็นโครงการนะคะก็จะไปเป็นรายละเอียดปลีกย่อยอยู่ใน นโยบายอีกทีนึงนะคะซึ่งจอมขวัญนี่ก็ทำหน้าที่เป็นผู้แทนของชาวสมุทรสาครมาโดยตลอด ก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็จะทำต่อไปนะคะก็จะขออาสาจากพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลท่าจีนช่วยให้การสนับสนุนด้วยได้ไหมคะ
ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ถ้าได้ตบมือเลย